จังหวัดสงขลาเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอนุสาวรีย์กรมหลวงลพบุรีราเมศวร์พร้อมพัฒนาเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์วัดเขาเก้าแสนและตลาดอาหารทะเลเก้าเซ้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแหล่งใหม่ นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอนุสาวรีย์กรมหลวงลพบุรีราเมศวร์ในการรื้อถมสระน้ำเพื่อใช้เป็นสนามหญ้าซ่อมแซมกำแพงรวมถึงการตัดแต่งต้นไม้ให้มีความสวยงามและมีการจัดไฟส่องสว่างโดยทางจังหวัดสงขลาได้สนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน ห้าล้านห้าแสน บาทเพื่อปรับปรุงสถานที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งในด้านการทำกิจกรรมสันทนาการการสร้างผลงานนิทรรศการรวมไปถึงการจัดเป็นสถานที่ฝึกอบรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นต้น จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่วัดเก้าแสนในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อติดตามโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการพัฒนาจุดชมวิวทิวทัศน์วัดเขาเก้าแสนและตลาดอาหารทะเลเก้าเซ้งโดยจังหวัดได้สนับสนุนงบพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กว่า เจ็ดล้านเจ็ดแสน บาทเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลาแหล่งใหม่โดยได้มีการพัฒนาในด้านทางเท้าสำหรับบุคคลทั่วไปและผู้พิการลานธรรมะที่มีความสะดวกร่มรื่นและจุดสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจและถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวเพื่อยกระดับการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวและการค้าอย่างเป็นระบบ